เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่หนึ่งร้อยหก คุณหนู ท่านเป็นอันใดไป บอกบ่าวมาเถิดเจ้าค่ะ อุปนิสัยชิงฉีเถนตรง จะให้อ้อมค้อมเช่นเจินจูนางทำไม่เป็น นางจับมือของอีหนิงไว้อย่างสับสนมึนงง พลางเอ่ยถาม ใหญ่ท่านจึงร้องไห้ ยามที่ออกมากับพี่ชายสามของนาง มิใช่ว่านางยังมีความสุขอยู่หรือไร อีหนิงส่ายหน้า จะบอกชิงฉีได้อย่างไร ว่านางค้นพบว่าหลัวเซินหยวนกำลังเฝ้าจับตามองนาง ทั้งคนที่ทำยังเป็นสาวใช้ข้างกาย ที่นางใกล้ชิดมากที่สุด เหตุใดจึงต้องเฝ้าจับตามองนาง เหตุผลของเขาไม่มีน้ำหนักสักนิด เขาหลัวเซินหยวนผู้เปี่ยมด้วยคารมโวหาร ปีนั้นยังประลองโต้วาทีชนะบัณฑิตทั้งสำนักฮั่นหลิน ทว่าเหตุผลเพียงข้อเดียวยังแต่งออกมาไม่ได้ นั่นมิใช่เรื่องน่าขบขันหรอกหรือ ในเมื่อแต่งออกมาไม่ได้ เช่นนั้นก็กล่าวได้เพียงว่าสิ่งที่นางพูดเป็นความจริง เมื่อกลับไปถึงจวนอิงกัวกง นางเพิ่งลงจากรถมาได้ไม่นาน เจินจูก็ปรี่เข้ามาด้วยท่าทีร้อนรน เจินจูประหลาดใจว่าเหตุใดอีหนิงจึงดูเหมือนผ่านการร้องไห้มา ทว่าเมื่อนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้น นางจึงยังไม่เอ่ยถามอะไรให้มากความ รายงานว่า คุณหนู หลังจากท่านออกไปไม่นาน ผู้ดูแลหลี่ก็เข้ามา อีหนิงเข้าไปในเรือน เพื่อจิบชาปรับอารมณ์ นางผงกศีรษะเป็นเชิงให้เจินจูกล่าวต่อไป เจินจูเอ่ยต่อ ฮูหยินผู้เฒ่าให้ถังไท่ไท่ช่วยท่านดูแลจวน เมื่อท่านไม่อยู่ ถังไท่ไท่จึงไปพบผู้ดูแลหลี่แทน ทั้งยังอนุญาตให้เขาเพิ่มค่าเช่าที่ ผู้ดูแลหลี่แสดงอารมณ์ซาบซึ้งต่อนางเป็นล้นพ้นทีเดียวเจ้าค่ะ อีหนิงนวดกลางหว่างคิ้วพลางถอนใจ เหตุใดคนรอบกายนางจึงก่อเรื่องไม่หยุดหย่อนสักที ยามนี้จะพักผ่อนกลับไม่ได้พัก เพลิงโทสะในใจปะทุขึ้นโดยพลัน บัดนี้ผู้ดูแลหลี่อยู่ที่ใด เจินจูรู้ถึงความสำคัญของเรื่องนี้ดี จึงรีบกล่าว เมื่อบ่าวได้ยินก็รู้สึกว่าไม่เหมาะสม จึงไม่ได้ปล่อยให้ผู้ดูแลหลี่จากไป เกลี้ยกล่อมให้เขานั่งดื่มชาอยู่ที่ส่วนด้านหน้าเจ้าค่ะ ไปเชิญพวกองครักษ์มา อีหนิงลุกขึ้น สีหน้าเย็นเยียบ จากนั้นก็ให้คนเชิญท่านอาสะใภ้ยังมีผู้ดูแลคนอื่นๆของตระกูลเหวยด้วย หากนางไม่ทำอะไรสักอย่าง คนเหล่านี้คงคิดว่านางรังแกง่ายใช่หรือไม่ การที่นางไม่ขึ้นค่าเช่าย่อมมีเหตุผล การขึ้นค่าเช่าเป็นเพียงผลประโยชน์ที่ได้รับชั่วคราวเท่านั้น ในปีที่เต็มไปด้วยภัยพิบัติเยี่ยงนี้ หากอาศัยการปล้นชิงตามไฟ ย่อมนับว่าต่ำช้ากว่ายามปกติเป็นร้อยเท่า จวนอิงกัวกงไม่อาจแบกรับก้อนความเสียหายนี้ได้อีก นางจะไม่รู้ถึงความนึกคิดของผู้ดูแลคนนั้นได้อย่างไร แค่ปีนี้ได้ผลผลิตน้อยลง ไร้ซึ่งกำไร ก็คิดจะอาศัยการขึ้นค่าเช่า เพื่อเก็บเกี่ยวเงินสักก้อน จวนกำลังตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน แต่พวกเขากลับหมายจะสูบเลือดสูบเนื้อ หากปล่อยให้พวกเขาทำเหลวไหลตามอำเภอใจ ก็เท่ากับยอมรับว่านางไร้ตัวตนแล้ว สำหรับนางซี เรื่องภายในจวนอิงกัวกง ไม่จำเป็นต้องให้ผู้อื่นแทรกมือเข้ามายุ่ง เจินจูยอบตัวรับคำ ไม่นานบรรดาองครักษ์สาวใช้ และสาวใช้ชรา ก็เดินรายล้อมอีหนิงไปยังเรือนด้านหน้าเวยอีเพิ่งกลับมาจากด้านนอก เห็นนางเดินอยู่ตรงระเบียงทางเดิน ด้วยสีหน้าเย็นชา องครักษ์ที่รายล้อมต่างมีท่าทีนอบน้อมอย่างยิ่งยวด ขับให้บารมีสยบผู้คนของนางเปล่งประกาย เขาขมวดคิ้วเล็กน้อย นี่นางกำลังทำอะไร เขาให้บ่าวรับใช้ข้างกายตามไปดู ที่ห้องโถงด้านหน้า ผู้ดูแลหลี่กำลังจิบชาน้ำมันพางนั่งรอ บนโต๊ะข้างกายมีขนมเปี๊ยะงาจานหนึ่ง เขาบีบขนมเปี๊ยะให้แตก แล้วใส่ลงไปในถ้วยชา เมื่อได้ยินเสียงสาวใช้รายงานจึงลุกขึ้นยืน อีหนิงเดินเข้ามาในห้องโถงหน้า แล้วตรงไปนั่งบนเก้าอี้ไม้ที่อยู่ตรงหน้า ชิงฉีและพวกสาวใช้ยืนอยู่ด้านหลัง นางเอ่ยด้วยเสียงราบเรียบ ผู้ดูแลหลี่ ข้าได้ยินว่าท่านมีเรื่องต้องการฟ้องร้อง อย่างไรหรือ ยามนี้ข้ากลับมาแล้ว ท่านมีเรื่องอะไรอยากจะกล่าว ผู้ดูแลหลี่คิดว่าตนได้รับคำอนุญาตจากถังไท่ไท่แล้ว จะมาสนใจเด็กน้อยที่ยังไม่ถึงวัยปักปิ่นคนหนึ่งไปใหญ่ เขาประสานมือยิ้มพลางกล่าว คุณหนู ข้าน้อยได้รับคำอนุญาตจากถังไท่ไท่แล้ว ท่านไม่รู้เรื่องการทำไรนะ ก็ฟังคำของถังไท่ไท่เถิด การขึ้นค่าเช่าอย่างไรก็ต้องทำ มิเช่นนั้นหลายปีที่ผ่านมา คนงานที่ดูแลพื้นนาจะเอาอะไรกิน ท่านอยู่ในจวนไม่เข้าใจความยากลำบากของผู้ดูแลพื้นนา เป็นถังไถ่ไถ่ที่พอเข้าใจหลักการอยู่บ้าง ท่านก็ควรฟังคำของนาง คนงานเช่นพวกข้าเคารพนางยิ่งนัก ในเมื่อผู้ดูแลหลี่จะสนทนากับข้า ข้าก็เห็นว่าท่านควรจะคุกเข่าลง แล้วค่อยตอบโต้จะเหมาะสมกว่า แม้ข้าจะไม่เข้าใจว่าคนดูแลผืนนายากลำบากเพียงใด แต่ข้ารู้ว่าที่นี่คือจวนอิงกัวกง กฎระเบียบไม่อาจละเลยได้ อีหนิงกล่าวต่อ เมื่อผู้ดูแลหลี่ได้ยิน สีหน้าก็พลันเปลี่ยนไปเล็กน้อย มีผู้ดูแลคนใดบ้าง ที่ต้องคุกเข่ายามโต้ตอบสนทนา หากเป็นนายท่านกัวกงก็ช่างเถิด แต่นี่จะให้คุกเข่าให้คุณหนูสายรองคนหนึ่ง เขาจัดแขนเสื้อของตนกล่าวเนิบช้า คุณหนู ข้ารับใช้นายท่านกัวกงมานานแรมปี กระทั่งยามที่นายท่านกัวกงอยู่ ข้าก็ยังไม่ต้องคุกเข่าเพื่อสนทนา แม้น้ำเสียงจะนอบน้อม ทว่าการแสดงออกมิใช่ ตอนนี้ท่านก็กำลังนั่งอยู่ ต่อให้ข้าน้อยอยากจะคุกเข่าก็คุกเข่าไม่ลง ใบหน้าของอีหนิงประดับด้วยรอยยิ้มน้อยๆ เหตุใดจึงพูดมากเช่นนี้ ไม่คุกเข่าก็ช่างเถิด ผู้ดูแลหลี่ลอบคิดว่านางยังอ่อนเยาว์นัก เป็นเพียงเสือกระดาษเท่านั้น จึงไม่ได้สนใจอะไร ผู้ใดจะรู้ว่าอีหนิงจะพูดกับคนด้านนอก ให้คนเข้ามา ผู้ดูแลหลี่ไม่ยอมคุกเข่า มาทำให้เขาคุกเข่าเสีย ผู้ดูแลหลี่หันหน้ากลับไปอย่างรวดเร็ว เขาเห็นบ่าวหลายคนเดินถือไม้เข้ามา ผู้ดูแลหลี่ พวกเราต้องฟังคำสั่งของคุณหนู ต้องล่วงเกินท่านแล้ว ผู้ดูแลหลี่ส่งเสียงร้องแหลม เขาถูกไม้ตีเข้าที่เข่า ขาพลันอ่อนยวบทันที ไม้อีกสองสามท่อนแทรกเข้ามา ตรึงเขาไว้บนพื้นอย่างแน่นหนา เขาฝืนเกรงคออย่างไม่ยอมแพ้ คอแดงก่ำประหนึ่งไก่ตัวผู้ เจ็บปวดจนไม่เหลือเวลาสนใจสิ่งอื่น นี่มัน นี่มันอะไรกัน คุณหนู ท่านเป็นเพียงคนที่นายท่านกัวกงอุ้มกลับมา ผู้ใดจะล่วงรู้ว่ามีสถานะอันใด จะเป็นพวกตกอับ นำมาหลอกลวงว่าเป็นทายาทนอกตระกูลหรือไม่ก็ไม่รู้ จะมาแสดงอำนาจบารมีอะไรกับข้า ปล่อยข้า อีหนิงยกถ้วยชาขึ้นจิบอย่างสบายอารมณ์ ชิงสีหัวเราะหยันเสียงหนึ่ง ก้าวไปด้านหน้าแล้วตบผู้ดูแลหลี่ชาดหนึ่ง คุณหนูเป็นเจ้านายของเจ้า กล้ากล่าวกับเจ้านายเช่นนี้หรือ เรี่ยวแรงของชิงฉีไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ตบจนผู้ดูแลหลี่หน้าหัน กลิ่นคาวเลือดอวนอยู่ในปาก ผู้ดูแลหลี่วิงเวียนทันใด ใบหน้าด้านชาไร้ความรู้สึก เขายิ่งเดือดดาล เจ้าเป็นผู้ใดถึงกล้าตบข้า ขณะที่ข้าเข้ามาทำงานในจวน ยังไม่รู้เลยว่ามารดาของเจ้าไปเล่นดินโคลนอยู่ที่ใด หากเป็นสาวใช้คนอื่นคงหน้าบาง รับไม่ได้ ถ้าว่าชิงสีถือกำเนิดในไร่นา ตั้งแต่เล็กมีคำพรุสวัสดอะไรบ้างที่นางไม่เคยได้ยิน นางม้วนแขนเสื้อขึ้น ด้วยท่าทีไม่รีบร้อน เงื้อมือตบลงไปแรงๆอีกสองครั้ง ผู้ใดให้เจ้าปากสวะต่อหน้าคุณหนู ข้าตบเจ้าแล้วอย่างไร หากกล้าพูดอีกคำ ข้าก็ตบเจ้าอีกครั้ง ไม่เชื่อก็ลองดู ผู้ดูแลหลี่สัมผัสได้เพียงกลิ่นคาวเลือดในลมหายใจ ในที่สุดก็ไม่กล้ากล่าวอะไรออกมาแล้ว อีหนิงวางถ้วยชาลง นางพูดขึ้น ผู้ดูแลดี ข้าขอถามท่าน เรื่องการขึ้นค่าเช่าผืนนา เป็นท่านที่คิดขึ้น หรือถังไท่ไท่เป็นผู้คิดขึ้น ผู้ดูแลหลี่ไม่ทันได้สติ อีหนิงก็ยิ้มแล้วกล่าวต่อ ที่เพิ่มค่าเช่า ก็เพื่ออยากฮุบผลประโยชน์ที่ใหญ่ขึ้น อย่าคิดว่าข้าอายุอย่างน้อย แล้วจะรังแกกันได้ง่ายๆ หากเป็นท่านที่อยากเพิ่มค่าเช่า ข้าจะให้องครักษ์โยนท่านออกไปทันที ต่อไปอย่าได้คิดก้าวเข้ามาในจวนอิงกัวกงอีกแม้เพียงก้าวเดียว ท่านจะกลายเป็นผู้ล้มละลายในบัดดล หากเป็นผู้อื่นที่กล่าวว่าอยากให้เพิ่มค่าเช่า เช่นนั้นท่านก็จะได้ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลต่อไป ท่านเห็นว่าอย่างไร ผู้ดูแลหลี่ฟังอย่างสับสนมึนงง ทว่าทันใดนั้นก็ได้สติ คุณหนูของจวนอิงกัวกงช่างร้ายกาจนัก ไม่ใช่คนที่รังแกได้ง่ายๆ เขามององครักษ์ที่ยืนเรียงรายแน่นหนา จากนั้นก็กลืนน้ำลายดังเอื้อก เขาเพิ่งฟื้นคืนสติ หลังจากตบอันเจ็บปวดของชิงชี ใบหน้ายังบวมร้อนระอุ คุณหนูแห่งจวนอิงกัวกงพูดจริงทำจริง หากนางให้เขาออกไปตัวเปล่าจริง เขาจะทำอย่างไร เดิมเป็นผู้ดูแลใหญ่มีหน้ามีตา หรือจะต้องออกไปรับจ้างแบกหามที่ท่าเรือ เพื่อประทังชีวิตจริงๆ บ่าวรับใช้ของเว่ยอีที่อยู่ด้านนอก เมื่อได้ยินเสียงทำร้ายคนก็รีบกลับไปหาเว่ยอี เว่ยอีรู้ว่าวันนี้ท่านแม่ของตนพบผู้ดูแลลี ทรัพย์สมบัติของตระกูลเว่ยหลิงมากมายมหาศาลถึงเพียงนี้ ช่างหอมหวนเย้ายวน เขาเห็นแล้วยังรู้สึกว่าไม่เสียทีที่เป็นตระกูลใหญ่หรูหรา ตระกูลขุนนางใหญ่แสนร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ในใจเขาลอบยินดี ที่เห็นท่านแม่ยื่นมือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องในตระกูลเว่ย ทว่าท่านแม่เพิ่งพบผู้ดูแลคนนี้ เพียงพริบตา อีหนิงก็ทำโทษผู้ดูแลคนนี้แล้ว นี่มิเท่ากับเป็นการตบหน้าท่านแม่ของเขาหรือ เขาครุ่นคิดแล้วก็รีบกล่าว ไปเชิญท่านแม่มาดู บ่าวรับใช้คนนั้นกล่าว นายท่านรอง คุณหนูให้คนไปเชิญฮูหยินมาแล้วขอรับ ระหว่างทางข้าเห็นฮูหยินเดินไปแล้วขอรับ เมื่อเวยอีได้ยินว่านางสี่เดินไปแล้วก็มึนงงเล็กน้อย ในใจลอบคิดว่าคุณหนูท่านนี้ช่างไม่เกรงกลัวการสร้างเรื่องใหญ่เอาเสียเลย เขากล่าวเสียงเย้ยหยัน ที่ท่านแม่ช่วยนางดูแลจวนก็ด้วยเจตนาดี ช่างโอหังไร้เหตุผลเสียจริง เจ้าไปรายงานท่านย่าสักคำ ข้าอยากรู้นักว่าท่านย่าจะเข้าข้างเหตุผลหรือเข้าข้างลูกหลานของตน กล่าวจบก็เดินไปยังเรือนหน้า ขณะที่เขาไปถึงก็เห็นนางสี่ยืนอยู่ด้านนอก บรรดาผู้ดูแลที่มาจากห้องต่างๆกำลังยืนรออยู่ที่นี่เช่นเดียวกัน แสงตะวันร้อนแรงนัก นางสี่มาอย่างเร่งรีบ จึงไม่ได้กางร่มมาด้วย นางร้อนจนศีรษะชื้นไปด้วยเหงื่อพราวทว่าบรรดาองครักษ์ยังคงกันพวกนางเอาไว้ด้านนอก คุณหนูสั่งไว้ว่าหากยังสนทนากับผู้ดูแลหลี่ไม่จบ ก็ห้ามผู้อื่นเข้าไป อาสะใภ้โปรดรอสักครู่ หากคุณหนูของพวกเราสนทนาเสร็จ ย่อมมีคำสั่งให้ท่านเข้าไป นางสี่โกรธจนมือไม้สั่น เห็นนางมีสถานะอย่างไร ถึงต้องให้มีคำสั่งก่อนจึงจะเข้าพบได้ บรรดาผู้ดูแลสาวใช้ชรายืนนิ่ง องครักษ์ยืนเรียงหนาแน่นอยู่หน้าห้องโถง ผู้ดูแลหลี่ถูกทำโทษอยู่ด้านใน ผู้ที่คิดช่วยเหลือผู้ดูแลหลี่และถังไท่ไท่ซึ่งตั้งตนเป็นปรปักษ์กับคุณหนู ล้วนไม่อาจเข้าไป หากจะพบคุณหนูยังต้องเข้าไปรายงานก่อน ทำให้รู้ในบัดดลว่าในจวนนี้คำพูดของใครสำคัญ ครานี้ทุกคนต่างหลุบตาลง แซงทำเป็นไม่เห็นการมาของถังไท่ไท่ ทุกคนย่อมไม่อยากหาเรื่องเดือดร้อนให้ตัวเอง ในเวลานี้เวยอีก็พาบ่าวสองสามคนเข้ามา ครั้นเห็นมารดายืนตากแดดอยู่ด้านนอก ก็โมโหจนถีบองครักษ์ไปครั้งหนึ่ง แม้แต่ถังไท่ไท่พวกเจ้าก็ยังกล้าขวาง เจ้าพวกสุนัขยังไม่ยอมหลีกทางอีกหรือ องครักษ์แน่นิ่งไม่ไหวติง ราวกับไม่ได้ยินคำของเขา เวยอียิ่งเดือดดาล แต่เมื่อเห็นดาบซิ่วชุนที่อยู่ในมือขององครักษ์ ก็ไม่กล้าลงมือกับพวกเขา อีหนิงรู้สึกว่าคนเหล่านั้นยืนตากแดดกันพอสมควรแล้ว แก้มทั้งสองข้างของผู้ดูแลหลี่ที่อยู่ภายในห้องก็บวมเป่งแล้ว นางจึงกล่าว ปล่อยให้ท่านอาสะใภ้กับญาติผู้พี่ยืนตากแดดอยู่ด้านนอกได้อย่างไร ช่างไม่รู้จักต้อนรับขับสู้เอาเสียเลย เซินเลี่ยน ปล่อยให้พวกเขาเข้ามา เสียงใสกังวานสงบนิ่งของนางดังขึ้นเบาๆ เซินเลี่ยนคือหัวหน้าองครักษ์ที่ขวางคนเหล่านั้นไว้ ครั้นได้ยินเสียงของอีหนิงก็ก้าวถอยหลัง เปิดทางอย่างนอบน้อม สาวใช้ของนางสี่หยิบผ้าเช็ดหน้าให้นางเช็ดเหงื่อ นางสี่เดินเข้าไปด้วยสีหน้าทะมึงทึ่ง เพิ่งจะเข้าไปก็พบกับผู้ดูแลหลี่ที่ถูกตรึงร่างด้วยไม้อยู่บนพื้น เมื่อผู้ดูแลหลี่เห็นนางก็ประหนึ่งเห็นดาวช่วยชีวิต ดวงตาพลันเปล่งประกาย สะอึกสะอื้นกล่าวอย่างตื่นเต้น ถังไทไทในที่สุดท่านก็มาแล้ว นางสี่นั่งลง เมื่อครู่นางตากแดดจนท้องสุมไปด้วยเพลิงโทสะ ยามนี้นางจ้องอีหนิงด้วยสายตาเย็นเยียบ ข้าไม่รู้เลยว่าคุณหนูแสดงความเคารพต่อผู้อาวุโสเช่นนี้ คำกล่าวนี้ของท่านหมายความว่าอย่างไร ข้ากำลังยุ่งกับการไต่สวนเขา ไม่ทันได้ยินว่าท่านมาถึงแล้ว อีหนิงยิ้มอย่างไม่แยแส ไม่ได้วางนางอยู่ในสายตาแม้เพียงเศษเสี้ยว นางสี่ลำคอแห้งผาก แม้แต่น้ำชาก็ไม่มีผู้ใดยกมาให้นาง นางจับที่วางแขนแน่น โมโหจนพูดอะไรไม่ออก ในเวลานี้เองก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นตรงประตู อีหนิง นี่เจ้ากำลังทำอันใด สุขภาพของฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยไม่ค่อยดี ครานี้เป็นเพราะถูกเว่ยอีเชิญจึงได้ออกมา ฟางซ่งกับซ่งมามาประคองนางไว้ เมื่อฮูหยินผู้เฒ่าเห็นว่าด้านนอกมีผู้คนมากมาย ก็เดินตรงเข้ามาด้านใน ขณะที่นางถูกประคองนั่งลง ก็ยังหายใจหอบ อีหนิงเดินไปเบื้องหน้านาง ยอบกายคารวะ ผู้ดูแลในจวนไม่รู้ความ อีหนิงกำลังสั่งสอนเขา ทำให้รบกวนการพักผ่อนของท่านย่าแล้ว ไม่รู้ความอันใดกัน นางสี่พลันตบโต๊ะลุกขึ้นยืน กล่าวเหยียดหยัน ทุกคำพูดของผู้ดูแลมีเหตุผล เจ้าก็แค่อยากจะฉีกหน้าข้า ถึงได้ทำร้ายเขาจนมีสภาพเยี่ยงนี้ เจ้าเป็นหญิงสาวตัวเล็กๆ จะมารู้เรื่องการดูแลจวนได้อย่างไร วันนี้อย่างไรก็ต้องให้ผู้ดูแลหลี่พูดออกมาให้กระจ่าง เจ้าพูดมาว่านางทำอะไรกับเจ้ากันแน่ ผู้ดูแลหลี่มองไม้ที่อยู่ในมือองครักษ์ คิดถึงตบของชิงชี ทั้งยังคิดถึงคำพูดที่คุณหนูกล่าวไว้ นางจะขับไล่เขาออกจากจวน เขารีบโขกศีรษะให้ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยแล้วกล่าว หูหยินผู้เฒ่าเป็นทั้งไถ่ไถ่ที่กล่าวว่าจะขึ้นค่าเช่าถึงได้เรียกข้าน้อยไปสั่งกำชับทั้งไถ่ไถ่ท่านรีบบอกคุณหนูกับหูหยินผู้เฒ่าให้ชัดเจนเถิดขอรับว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับข้าน้อย เมื่อนางสี่ได้ยินก็เบิกตากว้างกล่าววาจาติดติดขัดขัด เจ้าเจ้าพูดจาส่งเดชทั้งที่เรื่องขึ้นค่าเช่าเป็นคำที่เจ้าพูดเหตุใดจึงกล่าวว่าเป็นคำพูดของข้าผู้ดูแลหลี่โขกศีรษะอีกครั้งทั้งไถ่ไถ่เป็นท่านที่พูดเองท่านต้องบอกตามจริงสิขอรับหูหยินผู้เฒ่าเว่ยมองนางสี่อย่างไม่เห็นด้วยเหตุใดนางสี่จึงทำเรื่องเหลวไหลเช่นนี้ อีหนิงนี่เป็นเรื่องอะไรกันแน่ในที่สุดอีหนิงก็ยิ้มออกมา อีหนิงยิ้มบาง ท่านย่าให้ข้าเล่าเรื่องการขึ้นค่าเช่าตั้งแต่ต้นจนจบให้ท่านฟังสักรอบเถิดเจ้าค่ะ ผู้ดูแลหลี่กล่าวว่าจะต้องเพิ่มค่าเช่าผืนนาข้าไม่อนุญาตแต่ท่านอาสะใภ้กลับตอบตกลงทว่าท่านอาสะใภ้ทราบหรือไม่ว่าปีนี้ฝนแล้งผลผลิตพืชพันธุ์ธัญญาหารจึงไม่มากเดิมผลการเก็บเกี่ยวก็ไม่ได้ดั่งใจเป็นเรื่องง่ายที่ในปีนี้จะเกิดสภาวะขาดแคลนอาหารหากยังขึ้นค่าเช่าโดยพลการผู้คนต้องครหาว่าจวนอิงกัวกงอาศัยจังหวะปล้นชิงตามไฟเป็นแน่ชื่อเสียงความดีที่ท่านพ่อเพาะบ่มสะสมมาแรมปีคงต้องเป็นอันสูญสลายแน่นอนอีหนิงมองไปทางฮูหยินผู้เฒ่าเวยก่อนกล่าวสำทับอีกครั้ง ที่สำคัญยามนี้ยังเป็นช่วงวิกฤต ท่านย่าคิดว่าตระกูลเรายังสามารถแบกรับปัญหานี้ได้อีกหรือ เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะบางคนคิดอาศัยการขึ้นค่าเช่าเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้นเมื่อฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยได้ยินสีหน้าก็พลันเปลี่ยนเป็นตึงเครียดนางไม่ทันคิดถึงเรื่องชื่อเสียงอีหนิงยังคงกล่าวต่อ ท่านอาสะใภ้เอาแต่กล่าวว่าข้าไม่เข้าใจเช่นนั้นท่านอาสะใภ้เข้าใจหรือแม้แต่ทักษะการดูคนท่านก็ยังไม่มีแล้วจะมาเอ่ยถึงเรื่องการดูแลจัดการจวนได้อย่างไรนางชี้ไปยังผู้ดูแลลี ข้าขอเป็นพยานให้ท่านอาสะใภ้ว่าถ้อยคำนี้เป็นผู้ดูแลหลี่ที่กล่าวข้าเพียงข่มขู่เขาไม่กี่ประโยคเขาก็รีบกลับคำให้การกล่าวหาว่าท่านเป็นผู้สั่งการทันทีท่านมีความคิดเห็นอย่างไร สีหน้าของนางสี่พลันเปลี่ยนเป็นขาวสลับแดง ดูย่ำแย่อย่างยิ่งยวด นางตอบโต้ไม่ได้แม้เพียงสักประโยค ฮูหยินผู้เฒ่าเวยเห็นเหตุการณ์ถึงตรงนี้ แล้วยังจะไม่เข้าใจอีกหรือ หลานสาวคนนี้เก่งกาจกว่าที่นางคิดเอาไว้ มีกลิ่นอายสังหาร รู้จักการหลอกล่อด้วยผลประโยชน์ มีหลักการ ค่อยๆเข้าบีบคั้นทีละก้าวทีละก้าว เปี่ยมด้วยเหตุผล พอแล้ว คนที่มีจิตใจมุ่งร้าย ไม่สมควรปล่อยไว้ในจวน ฮูหยินผู้เฒ่าเวยโบกมือ ลากตัวผู้ดูแลหลี่ออกไป ตีขาให้หัก ไม่อนุญาตให้เขากลับมาที่จวนอิงกัวกงอีก ผู้ดูแลหลี่ตกใจจนใบหน้าซีดขาว รีบโขงหัววิงวอนทว่าเขาถูกคนลากตัวออกไปอย่างรวดเร็ว ฮูหยินผู้เฒ่าเวยกวาดตามองบรรดาผู้ดูแลที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้นอีกครั้ง จากนี้ไปคุณหนูจะเป็นผู้ตัดสินใจเรื่องในตัวนี้ คำของผู้อื่นไม่อาจถือเป็นสำคัญ ทุกคนจำไว้แล้วใช่หรือไม่ อันที่จริงไม่จำเป็นต้องให้ฮูหยินผู้เฒ่าเวยพูด หลังจากผ่านเรื่องนี้ บรรดาผู้ดูแลย่อมตระหนักดีแก่ใจ คุณหนูที่ดูบอบบางงดงามผู้นั้น หากอยู่เฉยๆก็ช่างเถิด ทว่าทันทีที่ลงมือ ก็โหดเหี้ยมเด็ดขาดไร้ความปราณี ไม่เสียทีที่เป็นบุตรสาวของท่านอิงกัวกง ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ